ครับผมก็สวัสดีตอนเช้าครับผมมาพบกับ อเมริกันยูเคนะตัวนี้ ก็ดอกจะแบบนี้นะครับผมเป็นไม้ที่ดอกดกนะแต่ว่ากิ่ง จะไม่ค่อยโตมากนะแต่ว่าจะเป็นไม้ที่แตกฟอร์มได้เก่งมาก อันนี้นะ ไปหมดเลยนะหาใครจะเอานะ ทั้งหมดมีอยู่4ต้น เป็นไม้เสียบตอญี่ปุ่นทรงสูงเอาไว้นะสูงแบบนี้เลย4ต้นอันนี้ไปปลูกแล้วก็เวลาไม้โตได้อายุโตมากๆแล้วจะแตกความได้เก่งมากจะออกช่อดอกมาเต็มต้นแบบนี้สวยๆเลยเหมือนกับซากุระเลยนะครับผม ทั้งหมด4ต้น600นะครับผมแต่ว่าผมให้ต้นนี้ไปด้วยต้นเล็กไปด้วยได้5ต้นในราคา600บาทนะครับผมอันนี้ ก็ออกช่อดอกมาครับผม ก็มีอยู่ไม้ต้นหนึ่งนะอันนี้เป็นตอญี่ปุ่น ตอซาอุ ไม่สมบูรณ์นะอันนี้ผมเสียบทิ้งไว้นะกิ่งหนึ่งเนี่ยกิ่ง2กิ่ง3กิ่ง4กิ่ง5นี่ เสียบทิ้งไว้ไม่ได้ดูแลเอาเลยนะไม่เคยเปลี่ยนดินแล้วก็ไม่เคยทำอะไรทั้งนั้นแหละเป็นไม้ที่บอกว่าไม่สมบูรณ์ไม่สมบูรณ์ที่สุดนะกิ่งก็เสียบก็ประมาณนี้งองแงงเล็กขึ้นไหมหรือคุณจะเอาไปเปลี่ยนดินใหม่ไปทำใหม่บูรณาการใหม่ก็ตามทีนะตอยักษ์ซาอุนะ อันนี้ผมขาย280บาทตอนนี้นะ280บาทเผื่อจะไปเลี้ยงเอาไปทำใหม่ก็ตามแต่นะเจ้าผมเสียไปแล้วแต่ว่าบอกว่าไม่สมบูรณ์นะไม่สมบูรณ์ อันนี้เป็นสีเหลืองนะนานไปก็เลยซีด อันนี้เป็นอักสีม่วงนะ ก็มีต่างสีไป280บาทเองนะตอยใหญ่ล้วนเนี่ย ก็จะมีไม้สีตัวนี้ด้วยอันนี้จะเป็นแดงตัวใหม่ที่ทำนะแดงชั้นเดียวตัวใหม่ก็มีต้นเดียวก็จะขายเลยแหละไม่เอาไว้หรอก <laughs> ใครบอกไม่มีเงิน เจ๊ซอน <laughs> ทำไมแลบล่ะ แปลกดีนะเป็นไม้ทำใหม่นะอันนี้ผสมขึ้นมาใหม่นะ ก็ตัวนี้ก็ดอกตัวนี้ก็จะสวยดีนะเป็นไม้ที่ดอก ชูหน้าหนาดี ตัวนี้จะเป็นสีม่วงนะเป็นดอกม่วง อันนี้เป็นม่วงคำนะอันนี้จะเป็นไม้ที่ผ่าริมนะอันนี้จะเป็นอังกอร์ผมผ่าริมอังกอร์นะอันนี้ผมจะผ่าริมตอนแรกว่าจะไว้สร้างสายพันธุ์นั่นแหละไม่มีตังค์ว่าไปเลย อันนี้อเมริกันยูเคให้ต้นหนึ่งไปด้วยอันนี้ชุดนี้5ต้นนะ5ต้น ไป500 5ต้นนี้ก็500บาทนะครับผม อันนี้ต้นนี้ที่มีกิ่งตรงนี้จะมีรอยตำหนินิดนึงนะเดี๋ยวก็หายแล้วก็แห้งเพราะว่าไก่ทำตกโต๊ะ อันนี้จะเป็น เกสรแลบนะอันนี้จะเป็นเพชรบรรณานะเพชรบรรณา เพชรบรรณาอันนี้ให้ดูเกสรตอน เล็กๆก่อนนะให้ดูว่าอันนี้คือเพชรบรรณานะแต่ว่าไม้ต้นเล็กมาก ดูมือก็รู้ว่าเล็กแค่ไหนนะเทียบมือ อันนี้ไม้ลอกกิ่งนะต้นนี้ราคา 1,000 บาททำไมราคาต้องแพงถึง 1,000 บาท รอดูตอนดอกบานอันนี้ให้ดู เกสรตอนยังไม่บานนะแล้วเรารอดูตอนดอกบานว่าทำไมถึงราคาต้อง 1,000 บาท ได้ขายผมก็ขายไม่ได้ขายผมก็ไม่ขาย <laughs> แต่ก็อย่าขายนั่นแหละ แต่ว่าเราต้องรอดูตอนดอกบานนะตอนนี้อย่าเพิ่งเข้ามาซื้อนะรอดูดอกบานด้วยกันก่อน ก็ขอบคุณนะครับผมขอบคุณที่มาเยี่ยมชมขอบคุณและขอบคุณครับผมขอจบครับผม <laughs> รอคลิปนี้จะได้เตรียมตัวออกไปทำงานแล้วครับผมขอบคุณและสวัสดีครับ